สวัสดีครับพบกับห้องการทดลอง วันนี้เราอยู่กับนกฟ้าในเกม One Punch Man The Strongest ครับผม ต้องบอกกันนะครับว่า ไอ ดี นี้ผมไม่ค่อยได้เล่น และผมก็ตั้งใจที่จะเก็บตั๋วแดงให้ครบ สองร้อย ใบ เพื่อที่จะสุ่มทีเดียวไปเลย แต่ว่าวันนี้เราอดใจไม่ไหวครับ เนื่องจากมีอะตอมิคคริสซึมเข้ามา วันนี้ผมก็เลยจะทำการสุ่มตั๋วแดงทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบครับผมยูฮู มาดูกันซิว่าตั๋วแดงทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบเราจะได้ เอส เอส อาร์ กี่ตัว และจะได้อะตอมิคคริสซึมหรือเปล่า เราอวยพรราชาก่อนอวยพรท่านคิงท่านคิง ท่านคือฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุด โอเคครับผมหลังจากที่เราอวยพรมาเสร็จเรียบร้อยครับ ยังไงฮะต้องสิบใบแบบนี้โอ้โหผู้ลูกหลานอืมไอดีนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เล่นนะฮะจึงจึงจึงโอ้โหได้ครับผมทำไมต้องทำงานล่ะ เอาคุยไม่มีเหรอเนี่ยตัวนี้ สวยครับยังไงล่ะยังไงล่ะ เก็บเพิ่มไม่ต้องทำเพลงเรามาสุ่มกันทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทกันดีกว่าเริ่มที่สิบใบแรกครับผมช็อตนี้ได้ยังไงครับผมกำลังประมวลแล้วครับผมทั้งหมดตอนนี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีนุโอโสดมาก็ได้สีเขียวโอ้ย สีม่วงเลยครับผมบุบุกิอีกแล้วครับผมไอดีนี้กู ไอดีนั้นก็บุบุกิไอดีนี้ก็บุบุกิบอ ยังไงครับผมยังไงฮะยังไงฮะ สวยครับ สวยจัดประหลัดบอกครับผมช็อตนี้ยังไงครับโอ้โหขำไม่ออกอีกแล้วนะฮะแม่ ขำไม่ออกนี่มันจะมาให้กูปั้นให้ได้เลยใช่ไหมฮะตอนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหกระตุกนิดหน่อยแต่ว่าของดีๆทั้งนั้นครับผมนี่คือมัน โอ้โหโอกาส drop สูงเลยใช่ไหมฮะ โอ้ เกลืออีกแล้วบอเกลืออีกแล้วบอ ยังไงแล้วราชาเกลือก็ไม่กลัวครับผมตอนนี้เราสุ่มมาแล้วสุ่ม สิบไม้จะได้ เอส อาร์ หนึ่งตัว สวย เอส อาร์ เอส อาร์ สวยครับสวยครับช็อตนี้ครับผมห้าสิบใบฮะ ห้าสิบใบมาหรือยังโอ้โห เอาว่า ท่านสเน็กว่า สวยจัดประหลัดบอกลาออกไปแล้วโอ้โห ครบผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับผมแม่เขาบอกว่าอุ้แม่จริงๆอุ้แม่จริงโหกู คิดถูกปะเนี่ย เกลืออีกแล้วตามจริง โอ้โห ท่านแชมป์ โอ้ยนี่แหละเป็นใจที่ผมไม่เล่น คือ ตัวละครมันก็ซ้ำกับ ไอ ดี เดิมอะฮะมันยังโอ้ น้องเล็ก ฉัน นายแล้ว แทงท็อปมาสเตอร์ครับผมแทงท็อปมาสเตอร์ยังไงล่ะยังไงล่ะครับแม่แม่จริงเลย แม่ล่ะครับโอ้แม่ โอ้โหตบมือครับผม โอกาส drop คิงเยอะแต่ได้แทงท็อป สวยจัดประหลาดปอกยังไงล่ะยังไงล่ะขออีกตัวบอกขออีกเฮ้ยสวย สวยครับ ไปขอกำลังเสริมมาไปเรียกคิงมา สวยเลยครับผมแม็กสายฟ้า อีกแก้ อุ้ยอุ้ยให้มาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ยังไงล่ะอุ้ย สวย เกิน ว้าว ทำไมต้องทำงานล่ะ เกินนี่คือโอ้ ต้องแข็งแกร่งขึ้นต้องแข็งแกร่ง จบแล้วไหนอะคิงอะ โอ้โอ้ยไหนอะตอมิกไงโอ้โหนี่คือ มี จะมีวันไหนที่มันให้กูแบบไม่เกลือเกลือบ้าง ไม่มี ไม่มีหรอก ต้องบอกเลยครับว่าเรานั้นรวยเพชรว่ะ ไม่เอาอีกสักหน่อยดิมันไส้ไป สี่พันเหรอสี่พันก็มาดิ ก็มาดิครับผมมันของจริงอยู่แล้วมันยังไงล่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบมันจะไม่ได้เดี๋ยวดู สุดยอดเลย เอาครับ สุดยอด กูอะสุดยอด แตกอยู่แล้วเนี่ยสติเนี่ย เฮ้ยฉันยอมรับแค่พูดที่แข็งแกร่งฉันคือกิน มันยังไงเล่า ไม่ให้มันได้อย่างนี้ดิครับโอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบใบบอกเลยมัน มันแค่เอื้อมเราต้องไปแตะให้มันตึงโอ้ยโอ้ยจะมานะลูกพี่ ได้มาแล้วครับช็อตนี้นะครับแม่ ยังไงล่ะข้าคือ ตอมิกซึมฉันอยู่รับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น <laughs> มาพร้อมกับ เหล่าน้องเล็กของฉันนะครับ มีวิธีการโจมตีอากาศของฉัน สวย เดี๋ยวเราจะไปจัดทีมแล้วไปลองดูกันดีกว่านะครับ ต้องมาแทนบอลทองเหรอครับเนี่ย ส่วนในทอมบัตเตอร์ต้องมาตัวนี้เหรอครับนี่ ประมาณนี้นะครับทีมผม หลังจากที่เราจัดทีมไปเรียบร้อยผมเราก็เลยจะมารีวิวสักหน่อยกับตอมมิคริสริมแล้วก็ แทงทอมมาสเตอร์ เอาละครับผมคำลานเป็นหนึ่งทีครับแทงทอมมาสเตอร์ตีไปโอ้โหมันเจ็บมากผมเลยช่วงนี้ราชาใต้ดินเราสุดโหดปาบางทีสวยสวยครับ มันเป็นตัวตีฮะมันเป็นตัวตี ถ้าทีมเรามีสายอาวุธตีมันก็ ตีธรรมดา โอ้โห สุดยอดจริงๆครับแม่ <laughs> เรามาตีทีมไก่นะครับแม่สุดยอดมากโอ้โหโอ้โห ต้องหนึ่งร้อยยี่สิบใบครับผมผมก็ได้ มาเป็นที่เรียบร้อยกับอะตอมิกของเรานะครับแม่ได้ตัวแถมมาด้วยก็คือ แทงทอสมาสเตอร์นะฮะโอ้วันนี้ก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้ว่า ดีใจดีใจปลาบปลื้ม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม เจอกันใหม่เมื่อฟ้าต้องการครับ